อันดับโลกวอลเลย์บอลหญิง U21 อิตาลีอันดับ 1 ของโลก 130 คะแนน เซอร์เบียอันดับ 2 ของโลก 116 คะแนน สหรัฐอเมริกาอันดับ 3 ของโลก 90 คะแนน เนเธอร์แลนด์อันดับ 4 ของโลก 88 คะแนน รัสเซียอันดับ 5 ของโลก 80 คะแนน โปแลนด์อันดับ 6 ของโลก 72 คะแนน บราซิลอันดับ 7 ของโลก 70 คะแนน อียิปต์อันดับ 8 ของโลก 45 คะแนน อาร์เจนตินาอันดับ 9 ของโลก 44 คะแนน โดมินิกันอันดับ 10 ของโลก 40 คะแนน สำหรับทีมชาติไทยอันดับ 11 ของโลก 34 คะแนน